พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรม2โครินธ์บทที่1 เปาโลเลื่อนกำหนดการแวะเยี่ยม นี่เป็นสิ่งที่เราอวด คือ มโนธรรมของเราเป็นพยานว่า เราประพฤติตัวในโลกด้วยความบริสุทธิ์ใจ และด้วยความจริงใจที่มาจากพระเจ้า ไม่ใช่ประพฤติโดยปัญญาของมนุษย์ แต่โดยพระคุณของพระเจ้า และต่อพวกท่าน เราประพฤติยิ่งกว่านั้นเสียอีก เพราะว่าเราไม่ได้เขียนเรื่องอื่นถึงท่าน นอกจากเรื่องที่พวกท่านสามารถอ่านและเข้าใจได้ ข้าพเจ้าหวังว่าพวกท่านจะเข้าใจเราเป็นอย่างดี เหมือนที่ท่านเข้าใจบ้างแล้ว คือในวันของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พวกท่านจะภูมิใจในเรา เช่นเดียวกับที่เราจะภูมิใจในท่าน และด้วยความแน่ใจในเรื่องนี้ ข้าพเจ้าจึงอยากไปเยี่ยมพวกท่านก่อนเพื่อน เพื่อท่านจะได้รับพรสองเท่า ข้าพเจ้าจะแวะเยี่ยมพวกท่านระหว่างที่เดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนีย และเมื่อกลับจากแคว้นมาซิโดเนีย ก็จะแวะเยี่ยมพวกท่านอีก แล้วขอท่านอุปการะข้าพเจ้า ให้เดินทางต่อไปยังแคว้นยูเดีย เมื่อข้าพเจ้าตั้งใจเช่นนี้ ข้าพเจ้าทำด้วยความโลเลหรือ และข้าพเจ้าวางแผนการตามอย่างมนุษย์ที่จะพูดว่า ใช่หรือไม่ใช่ แบบส่งๆหรือ พระเจ้าทรงสัตย์จริงอย่างไร คำของเราที่กล่าวกับพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นคำลับ หรือปฏิเสธแบบส่งๆอย่างนั้น เพราะว่าพระบุตรของพระเจ้า คือพระเยซูคริสต์ ผู้ซึ่งข้าพเจ้ากับสิลวานัส และทิโมธีประกาศแก่พวกท่านนั้น ไม่ใช่จริงหรือไม่จริงแบบส่งๆ แต่ในพระองค์ทุกอย่างล้วนแต่เป็นจริง เพราะว่าพระสัญญาต่างๆของพระเจ้า ล้วนแต่เป็นจริงโดยพระเยซู เพราะเหตุนี้ เราจึงพูดว่า อาเมนโดยพระองค์ ซึ่งเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ทรงให้เรากับท่านทั้งหลาย ตั้งมั่นอยู่ในพระคริสต์ และผู้ที่ทรงเจิมเรานั้นคือพระเจ้า และพระองค์ทรงประทับตราเรา และประทานพระวิญญาณไว้ ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย ขอพระเจ้าเป็นพยานฝ่ายจิตใจของข้าพเจ้าว่า ที่ข้าพเจ้ายังไม่ไปเมืองโครินธ์นั้น ก็เพื่อจะงดโทษพวกท่านไว้ก่อน เราไม่ได้เป็นนายบังคับความเชื่อของท่าน แต่เป็นผู้ร่วมงานกับพวกท่าน เพื่อให้ท่านได้รับความชื่นชมยินดี เพราะว่าพวกท่านตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อแล้ว 2 โครินธ์บทที่2 เพราะข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะไม่มาทำให้พวกท่านเกิดความทุกข์โศกอีก เพราะถ้าข้าพเจ้าทำให้พวกท่านทุกข์โศก ใครเล่าจะทำให้ข้าพเจ้ายินดี ถ้าไม่ใช่คนที่ข้าพเจ้าทำให้ทุกข์โศก ข้าพเจ้าเขียนข้อความนั้นเพื่อว่า เมื่อมาถึงแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่ได้รับความทุกข์โศกจากคนเหล่านั้น ที่ควรจะทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดี ข้าพเจ้ามั่นใจในท่านทุกคนว่า เมื่อข้าพเจ้ายินดี พวกท่านทุกคนก็จะยินดีด้วย เพราะว่าข้าพเจ้าเขียนจดหมายถึงพวกท่านด้วยความยากลำบาก และระทมใจอย่างยิ่ง รวมทั้งน้ำตาไหลมากมาย ไม่ใช่เพื่อจะทำให้พวกท่านทุกโศก แต่เพื่อให้ท่านรู้จักความรักมากมาย ที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านทั้งหลาย การให้อภัยแก่ผู้ที่ทำให้เกิดทุกโศก ถ้าคนไหนทำให้เกิดความทุกโศก คนนั้นก็จะไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าทุกโศกเพียงคนเดียว แต่ยังทำให้พวกท่านเป็นทุกข์ด้วยบ้าง ที่ว่าบ้างนั้น ก็เพื่อจะไม่พูดแรงเกินไป การที่คนส่วนมากได้ลงโทษคนนั้นก็พอแล้ว ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะยกโทษ และปลอบใจคนนั้นมากกว่า เพื่อว่าเขาจะไม่จมลงในความทุกข์มากมาย ดังนั้นข้าพเจ้าขอร้องพวกท่าน ให้ยืนยันความรักต่อคนนั้นใหม่ นี่คือเหตุที่ข้าพเจ้าได้เขียนถึงพวกท่านก่อนหน้านี้ คือจะทดสอบพวกท่านดูว่า ท่านจะยอมเชื่อฟังในทุกเรื่องหรือไม่ ถ้าพวกท่านยกโทษให้ใคร ข้าพเจ้าก็จะยกโทษให้เขาด้วย และถ้าข้าพเจ้ายกโทษเรื่องอะไรไป ถ้ามีเรื่องใดที่ข้าพเจ้าจะต้องยกโทษให้ ข้าพเจ้าก็ทำเฉพาะพระพักตร์พระคริสต์ เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อไม่ให้ซาตานได้เปรียบเรา เพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้ว ความวิตกและความโล่งใจของเปาโล เมื่อข้าพเจ้าไปถึงเมืองโตรอัส เพื่อประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์นั้น มีช่องทางเปิดให้กับข้าพเจ้า โดยองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ข้าพเจ้ายังไม่มีความสบายใจเลย เพราะไม่พบทีตัส น้องของข้าพเจ้าที่นั่น ข้าพเจ้าจึงอำลาพวกนั้น และเดินทางไปยังแคว้นมาซิโดเนีย แต่ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัย ในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเรา เพราะว่าเราเป็นกลิ่นหอมหวานที่พระคริสต์ถวายแด่พระเจ้า ในหมู่คนที่กำลังจะรอด และในหมู่คนที่กำลังจะพินาศ สำหรับพวกหนึ่งเป็นกลิ่นของความตายที่นำไปสู่ความตาย และอีกพวกหนึ่งเป็นกลิ่นของชีวิตที่นำไปสู่ชีวิต ใครเล่าเหมาะสมกับพันธกิจที่กล่าวมานี้ เพราะว่าเราไม่เหมือนคนมากมายที่หากำไรจากพระวจนะของพระเจ้า แต่เรากล่าวโดยพึ่งพระคริสต์อย่างคนที่จริงใจ เหมือนอย่างคนที่มาจากพระเจ้า และอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า